ท้อแท้สิ้นหวังเหน็ดเหนื่อย มันเกิดได้ในคนทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่วิธีที่เราจะก้าวผ่านมันไปเนี่ย สำหรับตัวผมผมมีวิธีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผมจะไม่โฟกัสที่ปัญหาเลย แต่ผมจะเรียนรู้มัน เมื่อผมเรียนรู้ปัญหาแล้วเนี่ย ผมก็จะก้าวผ่านมันได้ง่าย เพราะว่าผมจะไป โฟกัสที่เราจะทำอย่างไรเราถึงจะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้นะครับ หากเราโฟกัสอยู่ที่ปัญหา ย่ำอยู่กับมันเนี่ย มันเหมือนเป็นการซ้ำเติมตัวเองเสียมากกว่า เพราะว่า มันเหมือน เราซ้ำเติมตัวเองอะคือฉันเป็นอันนั้น ฉันเป็นอันนี้ ฉันเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้อะแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ เราต้องเรียนรู้มัน แล้วเราก็ ก้าวผ่านมันไปให้ได้ เพราะปัญหา มันมีในทุกคนอยู่แล้ว เราต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวผ่าน สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสก็คือ เราจะทำยังไงเราจึงจะ ผ่านพ้นปัญหาไปได้ต่างหากนะครับ มีสติกับมันมากๆ สติมาปัญญาเกิด นะครับผม สถานการณ์อย่างนี้ วิธีที่จะผ่านพ้นไปได้ ก็คือเราต้องสู้ๆไปกับมัน ผมเองก็ สู้ๆเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง